แอบถ่ายวิดีโอ
ไม่เล่นแล้วนะ
โอเค
แต่เธอไม่ทันแล้ว
เฮ้ยทุกคนไอ้นินไอ้น้ำจิ้มมา เฮ้ยทุกคนทุกคนนี่
ตอนกูทำอะไรผิดอ่ะ
แล้วค่ะ น้องชาคู
ตอนกูทำอะไรผิดอ่ะแม่กูก็ไปว่าแต่พี่ ว่าเลย
เดเดเด
เทมออกไปหน่อย
เฮ้ยทุกคนไรเฟิลก็เหมือนกันนะทุกคนดูสิไรเฟิลหน้าตาเหมือนทหารเลย
เฮ้ย
คนนี้นี่นี่นะจ๊ะ
เป็นนักกินนักสตาอีกก็
ทุกคนคนนี้แหละอะไรนี่นะจ๊ะ แล้วก็เราก็เจอมันเนเน่นะจ๊ะคนคนนี้ชื่อว่าเนเน่นะจ๊ะ
แบบเวลาน้องป่วยต้องไป
เฮ้เฮ้เฮ้ทางเรียนสาธิตนะจ๊ะตรงนี้ก็จะเป็นสะพานขึ้นบันไดสะพานขึ้นบันได ช่วยด้วยไรเฟิลช่วยแบบป้องด้วยถ่ายรูปแชะแชะเลย นี่ ถ่ายรูปแชะแชะเลย ไรเฟิลวิ่งมาเร็ว จอตำรวจว้าวใครมานั่งแอบกินตรงนี้เนี่ยถ่ายเอง
เธอลงไปเลย
อย่าลง
น่าจะลงเจ้าค่ะ
อย่า
ลงไปเร็วลงไปเร็วลงไปเร็ว
แอบถ่ายรูปไว้
ไม่ใช่กูไม่หลบให้น้องเจ้าขาใหญ่
ขึ้นไปไม่ได้
เจ้าขาเลยมันชื่อว่าเจ้าขา